กำนันพุกเปิดสาเหตุน้าแอ๊ดไม่พอใจผู้ว่าไม่คิดว่าจะพูดเรื่องนี้บนเวที สืบเนื่องจากกรณีที่มีการแชร์คลิปบรรยากาศงานคอนเสิร์ตแอ๊ดคาราบาวในวันเกิดกำนันคนหนึ่งประธานกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีงานจัดโต๊ะจีนเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งมีบางช่วงบางตอนของคอนเสิร์ตที่น้าแอ๊ดตะโกนออกไมค์เรียกผู้ว่าจังหวัดขึ้นมาเคลียร์ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวปมถูกสั่งห้ามเล่นคอนเสิร์ต ล่าสุดกำนันพุกเปิดใจว่าสาเหตุที่น้าแอ๊ดไม่พอใจผู้ว่าเพราะไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่เกิดเรื่องนั้นพี่แอ๊ดคิวแสดง สามทุ่มครึ่งแต่พิธีการจัดอยู่ที่ สองทุ่มกว่าๆเมื่อเสร็จแล้วผู้ว่าก็เดินทางกลับแสดงไป หนึ่งถึงสอง เพลงพี่แอ๊ดก็บอกว่าขอบคุณกำนันพุกที่ให้โอกาสผมมาแสดงที่สุพรรณบุรีแล้วแกก็พูดของแกไปผมเองก็ตกใจเพราะผมไม่ทราบมาก่อนเลยครับตอนที่แกมาเชิญผมไปถ่ายรูปคู่ผมก็บอกพี่แอ๊ดผมขอเถอะครับพี่หลังจากนั้นผมลงมาแกก็หยุดบอกว่าผมขอแล้วนิพพานแล้วเชื่อว่าคงไม่มีอะไรหรอกผู้ใหญ่การสื่อสารคงจะเข้าใจผิดโอกาสหน้าคงมีการพูดคุยกันและหวังว่าคนสุพรรณคงจะเข้าใจกันไม่เกิดเหตุบานปลายหรอกครับ